กิลใหม่นะครับทุกคนไปลงแรงเฮ้ยดูดินี่ยังคนเร็ววิ่งวิ่งแกเร็วจัดกูอ่ะละกูโดนลุมแล้วไอ้เคช่วยกูด้วย มันดีกับคนอย่างกูที่ฆ่าได้และไม่เหมาะกับมึงที่เพราะมึงฆ่าไม่ได้
เริ่มตามใหม่เร็วเลย
<laughs> สตรีมที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมเฮ้ยมือถือเฮียอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
เฮ้ยหยิบให้หน่อย
ว้า
ไอ้เบ้
เอ้ย
เฮ้ยพี่
เฮียพี่ขอโทษไม่ได้ตั้งใจพี่สะดุดอ่ะ
แต่ไม่เป็นไรเพราะเฮียใช้ CASETiFY ยังไงล่ะ ใช่แล้วสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่มันคือเคสมือถือจาก CASETiFY ยังไงล่ะที่รองรับการกระแทกได้ดีมากๆนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นคนหัวร้อนซุ่มซ่ามซนหรือสัตว์เลี้ยงที่ชอบเขี่ยของนะผมเจ้า CASETiFY ก็จะช่วยปกป้องมือถือคุณให้รอดพ้นจากการหล่นตลอดเวลาชวบเก่งกออกมาบอกเลยครับว่าสวยลายน่ารักนะครับผมมีการแพ็คมาอย่างดีนะครับผมรับประกันการกระแทกได้ถึงสองเมตรเลยด้วยโคตรโหดทำตกได้เป็นร้อยครั้งนะผมแต่ถ้าใครไม่อยากให้ตกนะผมก็ยังมีนี่สายคล้องสุดเฟี้ยวโอ้โหลายสวยซะด้วยฉันเป็นลายที่เหมาะกับผมจริงๆนะผมห้อยติดเคสปุ๊บเท่ปั๊บห้อยไปไหนสบายนะผมไม่ต้องกลัวหล่น match ได้กับทุกลุคเพราะมีแบบให้เลือกเยอะมากเลยนะครับผมแถมตอนนี้มีเคสสำหรับ iPhone สิบห้า แล้วนะครับผมและทิ้งท้ายสำหรับคนที่ชอบแอนิเมะนะครับผมก็ไปจัดกันเลยนะผมมีลาย One Piece Chainsaw Man Powerpuff Girl และลายอื่นๆอีกมากมายนะครับผมใช้ CASETiFY ใช้มือถืออย่างสบายใจหมดห่วงทุกสถานการณ์สนใจจิ้มลิงก์ที่ด้านล่าง description เลยนะครับผมแถมส่งท้ายโค้ดใจร้าวลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ยกเว้นรุ่นที่ collab นะครับผมอย่าลืมไปใช้กันแล้วมันมาอีกแล้วใช่ครับ skill ใหม่มาอีกแล้วไอเกมบ้านนี่แม่งอัปเดตทุกสัปดาห์อัปเดตโคตรรัวรัวจัดเลยสวัสดีครับผมอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะผม skill ใหม่นะผมมาแล้วนะครับ Reaper นะครับผมเป็นรูปหัวกะโหลกนะเอาเป็น skin passive ก็คือเราไม่ต้องกดใช่ไหม skill นี้นะครับทุกคนก็จะทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็การตีบอลของเราเนี่ยบอลจะพุ่งไปเร็วขึ้นแล้วยิ่งเราตีเท่าไหร่บอลก็จะพุ่งไปเร็วเท่านั้นนะผมนะสูงสุดเป็น stack ห้าครั้งนะผมนะแต่ผมว่ามันแปลกว่ะทุกคนคือไอการตีบอลเร็วกลับแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาวะเข้าเข้าใจเราผมป่ะเออถ้ามองแบบยังไม่ได้ลองเลยนะมันก็จะมีเนี่ยเห็นป่ะไอดาบ อี ไอ ที่แบบมันก็ฟันเร็วกลับอยู่แล้วใช่ป่ะอันนี้แค่ตีเร็วกลับผมว่ามันค่อนข้างแปลกเดี๋ยวต้องลองดูต้องลองดูหน่อยจัดก่อนเลย สามพัน coin เออยังไม่อัปเกรดนะเดี๋ยวลองก่อนเนอะเฮ้ย
Okay.
เฮ้ย
เทพสามตาละมาดนใจ องค์เทพสามตาละมาดนใจ
จัดไปก่อนเลยละกันเจ้าเคียวโลเอาเชีย Robux หมด Robux หมดโอเคทุกคนมาเราเติม Robux พร้อมแล้วแล้วก็จัดเลยละกันกับเคียวแดงนะผมนี่อะไรวะอ๋อเป็นสีม่วงเหรอนี่เยโดเยโด อารมณ์ feel แบบยมทูตยมทูตมาเราไปทักทายกระสอบทรายเราดีกว่าฮัลโหลไอกระสอบทรายมึงพร้อมหรือยัง
<laughs> วันนี้แหละนะ ความแค้นที่กูสะสมมาเนี่ย กูจะมาลงกับมึงวันนี้แหละ
โอ้ยความแค้นที่สะสมมากูดูละมึงไม่มีการพัฒนาเลยดาบก็ดาบเดิมไอ้เนี่ยมึงดูดาบกู
เฮ็ดแค่ คมเคียวทีเดียวตาย
กูกูตึงมากเนี่ยกูกูเพิ่งเติมมาเมื่อกี้ กูยังคิดเลยนะกับ อาร์ โอ วี กูเติมง่ายขนาดนี้ไหมวะต้องจัดครับเขาเรียกว่าแฮชแท็กของมันต้องมีมันมี skill ใหม่เพิ่งอัปเดตมาเออก็เลยแบบว่าอยากจะแบบให้มึงแบบเป็นหนูทดลองไง
จริงๆนะกูอยากจะบอกว่ากูไม่เหมือนเดิมนะแต่ว่า
เฮ้ยจริงเหรอ
จากคลิปที่แล้วต้องพูดอย่างนั้น
มึงได้ดูสภาพตัวเองไหมที่มึงพูดแล้วกูไม่เหมือนเดิมแล้วมึงตายอันแรกมึงได้ดู
เอาเป็นว่ากูก็ไม่เหมือนเดิมจริงๆนะสำหรับคลิปนี้แต่ว่ากูจะไม่พูดเยอะแล้วกัน
เอาจริงเหรอ อ่า อ่าโอเค
กูจะให้มึงชมในเกมเอาอ่า
โอเคกูอยากเห็นว่าเฮ้ย
<laughs> กูบอกเลยว่า
เดี๋ยวมึงจะได้รับพลังของ skill ใหม่เคดูกูไว้
ไหนวะ
อะไรของมึงเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มึงทำเชี่ยอะไร
กูกำลังไอ้นี่อยู่อัดหน้าจอตอนที่มึงแพ้อยู่ไง
อ๋ออันนี้มุกอันนี้มุกเดิมหรือเปล่า
รอบนี้ไม่ไม่มีมุกแน่นอนของจริงอ่ะมาละ
เฮ้ยเชี่ยเสียงดาบกูแม่งเอาเรื่องอยู่อ่ะ เท่ป่ะเท่ป่ะเออเออ
Surprise, motherfucker.
เออเออ ไอ้เหี้ยมันเอาโล่มา
<laughs>
อ๋อนี่คือสิ่งที่มันซุกซ่อนไว้
อันอันนี้คือเอฟเฟกต์ของเคียวมึงใช่ปะถ้าเจอตัวตัวก็จะแพ้ทันทีใช่ไหม
เอาไอ้นี่มีกลัวแม่งฝึกแต่ skill ปากไว้เยอะ
ไม่มีทางชนะกูได้หรอก
ไหนเคมึงมึงลองเดา skill กูดิว่า skill กูทำอะไรได้
ทำให้มึงแพ้ทันที
เชี่ย skill แม่งไม่มีประโยชน์เลยทุกคนอะไรวะเนี่ย
กดไปยัง
มัน skill เป็น passive ไปเชี่ย
แล้วมึงก็ลาก่อน
โทษนะน้อง <laughs> โอ้ตึ๊บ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 ไอเคมึงมันก็แค่ไก่อ่อนที่มึงหัดดูโลกกูรีวิวมาทุก skill แล้วกูรู้หมดมึงรู้ไหม skill โลกของมึงอะ เวลาหนึ่งหนึ่งมันห่วย
เฮ้ย มึง
<laughs> ไม่เวลาหนึ่งหนึ่งอะโล่มันจะแบบแตกไว
โอ้
เรียบร้อยโลกเลยพอเพิ่งพา
เหี้ยหมดหมดหมดเลย
skill ตัวเองไม่ได้เรียบเลย
หมดเลยกำลังใจกูหมดละ
อันนี้อันนี้มึงรู้ยังว่า skill ทำอะไรได้
กูยังไม่รู้เลยว่า skill ทำอะไรได้
ไอ้ที่จะจะมาอวดของตัวเองอย่างเดียวเลยผมจะให้ทุกคนดูนะว่าไอเคจะเดา skill ใหม่ออกไหมเพราะถ้าเป็นผมผมก็เดาไม่ออก
<sighs> มึงรู้ไหม
<laughs> มัน อะ
ว่ากูอ่ะอุตส่าห์ลงทุนเติมเพื่อจะมา surprise motherfucker มึงแล้วมึงทำอย่างนี้กับกู
<laughs> หรือว่ามันต้องไปใช้กับคนอื่นเล่นหลายคนวะอ่ะไหนๆลองลองไปลองไปกดเจอคนอื่นเนี่ย
มึงก็เล่น
ไหนไหน ขอลอง test test นะครับทุกคนว่ามันจะ แสดงผลหรือเปล่า ไม่เห็นมีเลย อะไรวะ ฮะอ๋อมันต้องฆ่าให้ได้เว้ยเค
อ๋อถ้าได้ตีเร็วขึ้นเหรอ
เออเนี่ยกูตอนนี้กูวิ่งเร็วมากเลย โอเคเฮ้ยวิ่งเร็วสองเท่าเอาวะเฮ้ยวิ่งเร็วนะวิ่งเร็ววิ่งเร็วอยู่เควิ่งเร็วอยู่
อย่างนี้อย่างนี้มึงอยู่ตรงกลางอะคุ้มนะแบบวิ่งกวนส้นตีนรอบบอลแล้วก็เก็บคิวไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเฮ้ยดูดิดิยังคนเร็ววิ่งวิ่งเร็วจัดกูเร็วจัด
แต่ที่เห็นได้ชัดคือวิ่งเร็วอะแน่
ใช่ใช่ใช่วิ่งเร็วแน่ๆ เอ้ยเอาสี่เท่าเหี้ยด้วยแกดูดิกูเหมือนเปิดแปดประตูของล็อกเลียเนี่ย
ๆเฮ้ย หนึ่งหนึ่งแล้วปะ
ยังยังสามคนเอ้ยเอาวันหนึ่งมา
เฮ้ย
เดี๋ยวแกจะได้รับรู้ถึงพลังใหม่ของฉันฉันน่ะคือเทพทูไอ้โง่
ยังวิ่งโคตรเร็วอ่ะเออดูแล้วว่าความเร็วจะช่วยมึงชนะได้ไหม
เฮ้ย มึงมึงกลัวมันวิ่งเร็วเกินแล้วกูคุมไม่ได้วะ
ความเร็วช่วยมึงชนะได้ไหม เร็วมาก
เยโด ไหนขออ่าน skill อีกรอบ อ๋อ เราผมอ่านพลาดทุกคนมันเขียนว่าทุกครั้งที่เราฆ่าได้เราจะได้ stack เพิ่ม
นี่ไง เท่ากับว่า skill นี้นะครับหนึ่งหนึ่งไม่ดีนะต้องเล่นแบบเป็นห้องอย่างเงี้ยถึงจะ
ใช่ใช่งั้นไอ้เคนเนี่ยไหนๆก็เล่นหลายคนละเดี๋ยวกูขอฆ่ามึงก่อนได้ไหมกูจะได้ stack เพิ่มไหม
ถ้ามึงคิดว่าทำได้ก็เข้ามาเซ ไอ้เกียร์นี่ล่อตีนจังเลยไอ้สัตว์
กูเหมือนกูเหมือนแมงวันนะวีวี
กาตัดหน้ามอนแล้วส่งมาให้กูเลยเนี่ย กูกูดูออก
พูดเยอะไอ้เหี้ย
ได้ดูมุมมองพระเจ้าแล้วกู
อาจจะเป็น skill ที่แบบว่าเหมาะกับแบบ เอาเอาเรียบร้อยสองคิว ตอนนี้เราได้สอง stack แล้วทุกคน
คิวแม่งกับแมงวันเลย
เฮ้ยสาม stack อ๋อเมื่อกี้มีเลขสามขึ้นด้วยว่ะ ว้าว ว้าว เยโดนี่แต่ว้าว
ตึงจัด
ว้า ว แล้วกูตีขึ้นไปข้างบนไง แล้วกูตีขึ้นไปข้างบนไง ชิบหาย อึบ
เฮ้ย
อ๋อกูรู้ความดีเลยเค มันมีระยะที่แบบเราถ้าเรากูดาวไม่ทันเราก็วิ่งวิ่งหนีบอลก่อนนะ อย่าโด
เร็ว เร็วขนาดวิ่งออกจากบอลได้เลยเหรอวะ
เออเมื่อกี้กูกดพลาดไปรอบนึงใช่ปะล่ะแล้วมันฟีดบอลใช่ไหมกูก็เลยถอยไปไกลที่สุดเพื่อที่ได้ชาร์จ cooldown ไงเฮ้ย ผมรู้ละ skill เนี่ยมันดีกับใครเว้ย
ใครวะ
มันดีกับคนอย่างกูที่ฆ่าได้และไม่เหมาะกับมึงที่เพราะมึงฆ่าไม่ได้
เริ่มตามใหม่เร็วเลย เร็วดิส่งมา
<laughs> อย่ารีบดิเหี้ยเดี๋ยวก็ตายอยู่แล้วไม่รีบหรอก
ไอ้เชี่ยกูอยู่ตรงกลางขนาดนี้บอลยังไม่เข้ากูเลย
นี่ไงเข้าแล้ว <laughs> เข้าเต็มหน้า <laughs> มึงพยายามทำให้คลิปกูมันดูมันฮาใช่ป่ะถูกป่ะ
ไอคนตัดกูบอกกันนะช็อตเมื่อกี้มึงไม่ต้องเอาลงนะอัดหน้าจอตอนที่มึงแพ้อยู่ไงรอบนี้ไม่ไม่มีมุกแน่นอนถ้ามึงคิดว่าทำได้ก็เข้ามาเซ่
ก็เห็นมึงอยากเอาบอลเนี่ยกูก็ส่งให้มึง
มึงเป็นคนส่งมาเหรอ
เออบอลเมื่อกี้กูเป็นคนตีใส่มึง
บอลแม่งพุ่งมาจากข้างหลังดูไม่ทันเมื่อกี้
ผมว่ามันมันมันอาจจะดีกับคนที่แบบยังไม่ชินไงเกมเนี้ยเวลา skill ที่ออกใหม่มาคนมันไม่ชินกันหมดทุกคนมันจะได้เปรียบนิดนึง มันไม่เหมาะกับคนที่ชอบชอบแบบยืนตีเฉยๆนะคนมันจะมันไม่มีประโยชน์เข้าใจปะเพราะมันวิ่งเร็วไงเราต้องวิ่งแบบวิ่งเล่นอ่ะ
เออ mobility สูง
เออวิ่งเลยวิ่งวิ่งล่อเลยวิ่งล่อเลย เรียบร้อยหนึ่งหนึ่งนะครับผมแกได้เจอพลังของฉันไอ้น้องจะได้รู้ว่ามันเร็วขนาดไหนเรียบร้อยเฮ้ยอันนี้ผมพูดตรงๆนะถ้านับจริงๆเนี่ยไอการชนะด้วย
ทำไมได้ห้าวิน
skill เนี่ยเหมือนแม่งชนะด้วย skill play นะเว้ยเพราะอันนี้มันแค่วิ่งเร็วกับตีเร็วขึ้นนิดนึงไม่ได้มี
ทำแอค แบบ
skill แบบมุกเกนไม่ได้อะไรเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไอเคไปลง rank นะครับทุกคนนะผมยังไม่เคยลงเหมือนกันเลยนะเห็นบอกมันจะมี rank เล่นแบบทั่วไปนัวๆกับ rank ที่สร้างทีมสองคนอะ
อย่างนี้มึงก็กอกกูได้เลย
เดี๋ยวเราจะเอา skill ใหม่นะครับทุกคนไปลง rank นะครับผมครั้งแรกกันนะผมฮะที่หนึ่งเอเชีย สามพันหนึ่ง เดี๋ยวเราลองคำนวณก่อนนะว่าชนะหนึ่งรอบเนี่ยเราได้ rank เท่าไหร่เออเฮ้ยเจอ เอฟ ซี ป่ะกูโดนเล็งแล้ว <laughs> ถ้าเจอ เอฟ ซี นี่กูว่ากูโดนเล็งแล้วอ๋อนี่ไงเคมันมีมีลูกศรอยู่มือไหนวะ
เต้ นี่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  ก็เกะกะที่หายเลย
เฮ้ยกูได้หนึ่ง stack กูมา stack กูมา
ตายหนึ่งคนคือแตกคู่เลยปะวะหรือว่าไงวะ
ไม่น่าใช่มั้งถ้าอย่างนั้นกูคงไม่จับทีมกูมึงหรอก เอาวะเอาวะเอาวะ
เฮ้ย super jump วะ ไอ้พวกที่ใช้ super jump เนี่ยอยู่ได้ไม่นานหรอกบอกเลย
เขาอาจจะไม่ได้โง่เหมือนกัน
กูทีมเดียวกับมึงได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เคระวังนั่น
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้นี่แม่งไล่เก็บทุกคนเลย
ฝากที่เหลือด้วย
กูก็ไม่ได้ง่ายเพื่อน เฮ้ยอ๋อมันเล่นเป็นสามลาวไหมเค
เนี่ยสกอร์มาแล้วเนี่ย
อ๋อเราบวกเท่าไหร่เราบวกแปดเฮ้ยเดี๋ยวต้องลองต้องลองฆ่าดูไหมว่าถ้าฆ่าเราได้แต้มเท่าไหร่ มึงไอไอคนชื่อเลอะเก่ง เฮ้ยเคสวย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 
เกือบไม่ทันไอ้สัส อุ้ย
ไอเชี่ย
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว กูว่าแล้วแม่งเริ่มเร็วมาก
แสดงความลับของ skill นี้ทุกคนก็คือเล่นจังหวะทีเผลอ เฮ้ยมันเอากูมันเอากูไปหมดเลยว่ะเชี่ยอ๋อไอเคมึงดูแต้มมาดิมันชนะไปสามร้อยเก้าสิบสาม win อะ
อ๋อเลยเหี้ย ทั้งวันทั้งคืน เอาดิเอาดิ
มาดิสัตว์ ไอเชี่ย
โดนท่าเดียวกูเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเก็บหมดเลยอ่ะ
ดูดิดูดิเห็นปะ มันเล่นแบบดักดักหน้าคิวดักหน้าคิวดักหน้าคิวอะ ฮะมีคนบอกว่า Lay using macro อะไรใช้โปรโอ้โห แล้วมันเอาไปหมดว่ะเฮ้ยเฮ้ยแต่เราอันดับสามอยู่นะดูดิ มันเดินแบบมันเดินพลาดอะ
เดินอย่างกับไม่กลัวเลยเนาะ
เฮ้ยบอลหยุด โอ้โหเกือบแล้วมึง มันคุมแมปหมดแล้วอะตอนเนี้ยคือมันมันวิ่งฝ่าหมดเลยแล้วมันได้บอลทุกอย่างเลย
เออเหี้ยนะกลัวมาก
สวยไงสวยสวย
position ที่ดีอยู่
เชี่ย ทำไมอยู่ในโปรแกรมมันหมดแรงไม่จริงจังเฉยแล้ว
ไอ้ไม้เหลือสามคู่สุดท้ายแล้ว
โอเคไหม เช
โอ้ยี่ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ย เออมันมันตัดมันตัดทุกคนจริงเนี่ยกูน่าจะอยู่อันดับสองได้นะแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัวตัวไอเลีย
โอ้โห
เชี่ยเชี่ย
โอ้โหดูมันดิ อย่างเหี้ย ผมมันวิ่งตัดบอลแบบระยะประชิดเลย
เชี่ยดูมาดิไอ้มันโหดเกิน
โอ้โห
กูอ่ะละกูโดนลุมแล้วไอ้เคช่วยกูด้วย
ช่วย มึงเล่นเพื่อนมันก่อนดิ
โอ้โหไม่ไหวว่ะอ่ะอันนี้สรุปคือแรงครั้งแรกผมกับไอเคได้ที่สองนะทุกคน
เจอยอดมนุษย์เลยไอ้ตัดเลยเลย
เออ ทีมใจร้าวและเคเคจะผ่านไปในรอบนี้ได้หรือไม่
ถ้าไม่เจอโป้
ก็ตายเอง
โอ้ เออ โอ้มันตายกันง่ายจังวะห้องนี้กูว่าแชมป์ว่ะจริง
เฮ้ยอ้าไอ้เหี้ยโดนปูดึง
โอ้เดี๋ยวที่เหลือกูเอง
ไอ้เหี้ยฝากด้วย เฮ้ยเอาวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคเอาเว้ยมึงมีโล่เพื่อนสู้เขาไอไอเคียวมันมีภูนะ skill skill ดึงนะ เอามันไม่ใช่โล่อะ
กดแล้วไม่ติด
เขาตายก่อน
ไอ้เชี่ย เมื่อกี้กูกดโลนะ
โอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยอย่างไรที่สามอันนี้มึงแบกนะอันนี้เคแบกนะครับ
โอ้โหกูรู้สึกแย่เลยว่ะกูทำได้ไม่ดีพอว่ะเพื่อน
ขออนุญาตเปลี่ยน skill นะทุกคนเป็นดาบ อี ไอ มา เหี้ยมันสลับกูทำหาเอ้า ไอ้เชี่ยดิจากตัวแบกกลายเป็นตัวถ่วง
จริงๆแล้วเนี่ยนะ กู จริงๆแล้วเนี่ยกูแค่อยากรู้ว่าถ้ามึงตัวคนเดียวอ่ะจะไปได้ไกลขนาดไหนต่างหาก
โอเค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 ได้ได้ได้ เฮ้ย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 อย่าเพิ่งรีบร้อนไอ้น้องพี่ขอดูเชิงก่อนนะครับ นั่นไงกูโดนลุมละกูโดนละกูโดนละเฮ้ยแต่กูว่ากูว่ากูได้นะ
เอาดิ เฮ้ยแต่แค่แค่แค่ แค่ แต่การใช้ skill
เอ อมาได้
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งว่ะกูเชื่อใจมึงเสมอเพื่อน
เดี๋ยวมึงมาดิ
เอาว่ะ
อันนี้
เฮ้ยทำไมได้ที่สามอ่ะ
เออทำไมอ๋อแสดงว่าเราว่าเราฆ่าน้อยเราไม่ได้ฆ่าไงและอย่างที่เห็นนะครับทุกคนว่า skill ใหม่เนี่ยต้องฆ่าได้เท่านั้นนะทุกคนถึงจะมีประโยชน์แล้วต้องกล้าเล่นหน่อยเพราะว่าถ้าเราไม่กล้าที่จะวิ่งไปตัดบอลเขาเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์เลยเลยถ้าสังเกตแบบเราต้องเล่นเหมือนแบบเหมือนที่ผมใช้ไอ้เคแรกๆแล้วหรือที่ผมเจอใน rank ไอ้คนชื่อเลที่มันเล่นอ่ะมันต้องประมาณนั้นเลยเว้ยไม่งั้น skill เนี่ยจะไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่คุ้มเลยถามว่าควรซื้อไหมผมว่าซื้อ skill อื่นดีกว่าผมว่ามัน skill อื่นมันน่าจะแบบมีลูกเล่นอะไรมากกว่าถ้าเอาจริงใน rank นะผมว่า skill ตอนนี้ที่ใช้ง่ายน่าเป็น skill pull นะดึงดึงบอลมาแบบดึงบอลล้อหลอกเออผมว่าอันนั้นน่ะดีนะส่วนโหมดลง rank ก็อย่างที่เห็นนะว่า สัตว์ประหลาดเยอะจัดเยอะจะจัดนะผมเยอะจะจัดคุณจะได้เจอแบบพัน win สองพัน win ห้าพัน win อะไรเนี้ยเราจะได้เจอหมดเลยนะผมนะเพราะฉะนั้น ขอให้โชคดีครับ